นี่ถ่ายตรงขึ้นตรงเนี้ย
ป๋าถอยหลังทำไมอ่ะ ป๋าถอยหลังก็เลยถอยหลัง เดินขึ้นไปข้างในว่าจะมีอะไร
นี่แต่ยาวมากเลยนะกระเบื้องในนอก
สวยสวยมากๆเลย
เขากั้นร่องมาพอ ใช่ไหม
อืม
กั้นร่อง
กั้นร่องยังไง
แล้วก็กระเบื้อง
เขาก็ติดไล่ไปเรื่อย
ติดให้มันขัดเลย
ๆใช่ คนที่ทำน่ะเขานั่งทำของเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ต้นว่าพี่
ใช่แล้วไง
จะปั้นเป็นเกล็ดเนาะ
ๆอันนี้ดูไกล
ปั้นเป็นเกล็ดงามเลยดิ
ๆกระเบื้องเนี่ยมันกระเบื้อง เหมือนกระเบื้อง
สั่งทำอ่ะ
เขาไว้ติดโบสถ์
มันมีไม่ใช่เหรอป๋ากระเบื้องโมเสสอ่ะ
หนุ่มๆข้องใจในการปูกระเบื้อง
เกล็ดกระเบื้องเขาเรียกเกล็ดกระเบื้อง
เขาเรียกกระเบื้องโมเสส
เออใช่กระเบื้องโมเสส แบบนี้ก็คือแบบนี้เห็นป่ะจะมีพิมพ์ของมันเลย มาคือ มาอยู่กับคนติดแบบนี้ไล่นะ
เป็นกระเบื้องเฉพาะเอาไว้
ไม่ใช่เอากระเบื้องมาทุบทำนะ
อันนี้คือเขตของเรา
เดี๋ยวจะรีบไปนะครับถอดรองเท้าเอาลงขึ้นวางด้านข้างเลยนะครับ ซ้ายขวาเรามีทางให้วางรองเท้าอยู่นะครับ ถอดรองเท้าเสร็จแล้วขอพรกับเทพเทวดาทั้งสององค์นี้ได้นะครับเทพเทวดาสององค์ที่อยู่ด้านหน้านี้เป็นบริวารของพระอินทร์นะครับ ท่านใดที่ได้ขอพร
เดินรอบถ้าจะเข้าข้างในก็
อยู่ที่บ้านจะได้อยู่เย็นเป็นสุข
จะเดินรอบหรือจะถอดก่อน
เลยนะครับ
เดินรอบก่อนไหม
เดินรอบก่อนก็ได้
มาอยู่ใต้
รอบก็ยังไม่ถอดแต่จะเข้าข้างในก็ถอด
เดี๋ยวเดินรอบ
เดินรอบก่อนปะ ไปอยู่ใต้ท้องช้างแล้วเนี่ย ใต้คอช้างเลยเนี่ยอยู่ใต้คอช้าง อยู่ใต้คอช้างเลย
ไปเร็วอย่าแวะถ่าย
บ่ถ่ายเดี๋ยวถ่ายวิดีโอไปแคปเอามันชัดกว่า เนาะ เอาไปยืน ยืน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  ยืนนิ่งๆนะยืนนิ่งๆเอาเร็วเร็ว
อันนี้เชเบอร์รัสปะเนี่ย
นิ่งๆนิ่งๆเอา
โอ้ยอย่างวะ
มาสามหัวนี่เซเบอร์รัส
เสือสิงห์เอ้ย
ไม่เปลี่ยนท่าหน่อยเหรอคะ เอาเปลี่ยนท่า เปลี่ยนท่า โอเค
ไหนมาถ่ายประตูนรกดู
อุ้ยแม่เกิดแก่จิตตาย ดูดูดู ดู ดูเข้าสู่ประตูนรก โอ้ยเข้าไม่ได้ ต้องออกไป สวยมาก ๆ เลย
อยู่คนเดียวไปเลย ตาเหลือกถอดตัว
จับคำค่อยทะลุ คำใหญ่
ไป ไปเร็วสิแคปวิดีโอให้
แม่มานี่ มานี่รอยมพบาล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไป เอาควายดิเอาควาย เอาเร็ว ไป
เขาไม่ให้แตะ
อยู่เฉยๆดิมันจะได้แคปได้ ไม่เห็นยมมาบาลเลยว่ะ ประตูสู่นรก มีควายธนูด้วย สวยนะเนี่ย
มันเป็นงานที่ใช้หัว
ป๋า เดินเร็วแท้
อ๋อพ่อไม่ได้ดู
ตัวเมียมีหอยตัวผู้อยู่ด้านหน้า
ลงไปข้างล่างได้นะเนี่ย ไปว่ายน้ำ
ไปว่ายไหมล่ะแป้ง
ไม่เป็นไรหนูจมน้ำ
ไปว่ายไหมล่ะ
หนูขึ้นอืดก่อน
เองอ่ะ
ไม่ต้องว่าข้างล่างนั่นคือหยังให้เล็กหน่อยไปเบิ่งนั่นเพิ่นถ่ายรูปอยู่นั่น
เนี่ย
ข้างล่างไงเขาถ่ายอีหยังอยู่
เดี๋ยวเขาก็ยางก้นกลับทางนี้มันบ่
ก็ออกไปทางนี้แล้วก็เข้าข้างในไง
ออกไหนแล้วก็ออกมานี่
แม่ไปดูข้างล่างไหม
เอ้าทำเกเรอยู่นั่นเดี๋ยวไป
จำกัน
นั่นบ่
นั่นเอวาจังที่
สีฟ้านะ
โอ้ยอย่างสวยเลยข้างใน
ว้าวสวยมาก อุ้ยตาอู้ตา ว้าว
ไปแล้วเด็ก
อุ้ย ลูกเฉียวหัว ว้าว
ๆ ข้างบนนั้นสวย ข้างบนนั้น
ไปเลยนะแม่ เราจะเข้าอันนั้นอยู่ไหมเนี่ย อุ้ยเบี้ยวไปเขา ไปดีกว่า
ม้ายิ้ม
ใช่เดี๋ยวพี่ดิเออหันตรงกลางตรงกลางเออได้ไป
อยู่เฉย
เออเราเออหนูอยู่ตรงนั้นแหละโดนจึกแล้วโดนแล้ว เออ
ๆอยู่เฉยๆนะ
วิดีโอยาวเลยเหรอ
อืม
ยาวเลยมันดูยากเลยล่ะ ต้องตัดแล้วก็ถ่ายอีก